สิ่งที่กรุณาให้เกียรติ มาเป็นประธานในการจัดสัมมนาเรื่องเป้าหมายหลักเลยก็คือ ต้องการที่จะสร้างความรู้ของ จัดสัมมนารับฟังความคิดเห็นสี่ภาคนะครับพลังงานชาติซึ่งมีนายกรัฐมนตรีเป็นประธาน ในเรื่องของความมั่นคงด้านพลังงานนะครับทั้งระบบ ผลิตนะครับกับการใช้แล้วก็มีการกระจายเชื้อเพลิงนะครับในแต่อัตราที่สูงมากนะครับประมาณ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทำยังไงให้ ค่าไฟที่ออกมาเนี่ยมันมีค่าไฟที่เหมาะสมนะครับอยู่ในระดับที่ไม่กระทบ ต่อการใช้จ่ายของประชาชนนะครับแต่ออกมามากเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่ทำให้ประชาชนเนี่ยขาดการยอมรับปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยต่ำกว่าแผนเดิมในแผนปี สองพันสิบ
รถม้าที่ใช้พลังงานในการลากเกวียน ลาก ไปอยู่ทุกวันนี้ยังมีใช้อยู่ในจังหวัดลำปางและประเทศไทยแม้กระทั่งเชื่อมเป็นทางรถไฟ เข้าไปสู่เชียงใหม่ หลายๆส่วนนี้เราก็คิดถึงเรื่องพลังงานเหมือนกันนะฮะ ราคาน้ำมันจะลดลงไหมราคาเกี่ยวกับพลังงานเป็นอย่างไรนะครับ ในส่วนนี้ ทราบว่าท่านจะมีวิทยากรอยู่หลายส่วนทั้งจากและก็อาจจะเป็นสังเคราะห์วันนี้ และมาแลกเปลี่ยนอย่างยิ่งว่าผู้นำที่ได้แลกเปลี่ยนความรู้ถิ่น ส่วนราชการต่างๆหรือถ้าเป็นภาคเอกชนท่าน ในโอกาสนี้ก็ได้ขอขอขอบคุณทาง
ภาครัฐก็จะเป็นส่วนรองลงมานะครับ ที่สำคัญในเรื่องของแผนพลังงานทดแทนฉบับนี้นะครับ ที่ผ่านมาฉบับที่แล้วเนี่ยเวลาเรากำหนดเป้าเนี่ยเราไม่ได้บอกไว้ว่า จะไปสร้างในพื้นที่ไหนตรงไหนนะครับ ในเรื่องของแผนอนุรักษ์พลังงานนะครับซึ่งนะครับจะเป็น ส่วนหนึ่ง ที่จะทำเป้าหมายในการลดการใช้พลังงานนะครับถ้าดูจากสไลด์นะครับก็จะเห็นว่า เราตั้งเป้าไว้ว่า ในเรื่องของการจัดทำแผน พี ดี พี นะครับ หลักๆเลยคือในเรื่องของความมั่นคงระบบไฟฟ้าอย่างที่นำเรียนไปแล้วนะครับก็คือวัสดุเหลือใช้เรื่องของอะไรต่างๆเนี่ยที่มันเกิดขึ้นเอามาใช้เป็นประโยชน์และทำให้เกิดรายได้กับชุมชน
แผนใหญ่นี้ต้องไปรายงานกระทรวง
ขณะนี้เนี่ยทางกรมพัฒนาพลังงานทดแทนและพลังงานนะครับ ซึ่งเป็นผู้รับผิดชอบในการจัดทำแผน พลังงานทดแทนของประเทศเนี่ยนะได้มีการ ตรวจสอบข้อมูลในเรื่องของศักยภาพ เรื่องเชื้อเพลิงในพื้นที่ต่างๆทั่วประเทศนะครับรวมทั้งความสามารถของระบบสายส่ง ที่จะรองรับการการเข้า ของระบบไฟฟ้าจากพลังงานทดแทนนะครับซึ่งอดีตเนี่ยไม่มีการดูในเรื่องนี้ แต่ในแผนฉบับนี้จะต้องมีการลงรายพื้นที่เขาเรียกว่าโซนนิ่ง เพราะฉะนั้นในแผนเนี่ยจะชัดเจนมากเลยครับว่าในพื้นที่ไหนจะส่งเสริมเชื้อเพลิงชนิดใดและก็ จะสามารถเข้าได้ ระบบไฟฟ้าจะเข้าได้ในปีไหนอย่างไรตรงนี้นะครับ ซึ่งระยะยาวเนี่ย การไฟฟ้าฝ่ายผลิตเองเนี่ยจะต้องสร้างระบบสายส่งเพื่อรองรับตามแผนพลังงานทดแทนที่เกิดขึ้น เรื่องของพลังงานทดแทนนะครับมันเป็นแค่เพียงส่วนเสริมที่เรามีแผนที่จะลดการพึ่งพาการใช้ เชื้อเพลิงจากต่างประเทศนะครับ ตรงนี้นะครับมันไม่ได้เป็นตัวหลักในการที่จะสร้างความมั่นคงนะฮะแต่ตัวหลักจริงๆก็คือยังคงเป็นพวกก๊าซธรรมชาติยังเป็นเรื่องของถ่านหินยังเป็นเรื่องของ พลังน้ำเป็นหลักที่เราซื้อจากต่างประเทศ ตรงนี้เนี่ยคือ เป็นกำลังผลิตติดตั้งที่สามารถพึ่งพิงได้ในเรื่องของ พลังงานทดแทนเนี่ยบางบางตัวเนี่ยอย่างเช่นแสงอาทิตย์เรื่องลมอะไรเนี่ยมันเราเรายังไม่สามารถที่จะเป็นตัวหลักในการพึ่งพิงได้ แต่ยังไงก็ต้องส่งเสริมเนื่องจากว่าอนาคตเนี่ยเมื่อเทคโนโลยีดี การใช้ ต้นทุนในการผลิตลดลงเนี่ยเราก็จะส่งเสริมมากขึ้น ขึ้น
ความเชื่อมั่นในเรื่องตรงนี้มลพิษเนี่ยประชาชนยังหวาดระแวงอยู่จะทำยังไงให้เกิดความเชื่อมั่น
ก็คงจะต้องเป็นเรื่องของการสร้างความเข้าใจและก็การพาเข้ามาชมในพื้นที่ฮะอย่างที่การไฟฟ้าฝ่ายผลิตเขาก็พูดให้ฟังว่าจริงๆแล้วเนี่ย ถ้าพูดถึงมลพิษในแม่เมาะเนี่ยนะ ไปเดินในกรุงเทพเนี่ย ยังมีเรื่องของมลพิษสูงกว่าในพื้นที่แม่เมาะด้วยซ้ำนะฮะตรงนี้เนี่ย เรื่องของเทคโนโลยีสมัยใหม่เนี่ยผมคิดว่ามันสามารถควบคุมให้อยู่ในมาตรฐานและต่ำกว่ามาตรฐานได้อยู่แล้วผมคิดว่าไม่น่าเป็นห่วงอะไรแต่ถ้าเกิดว่าประชาชนยัง ยังเป็นห่วงเรื่องนี้ยังกังวลในเรื่องนี้ผมคิดว่าการไฟฟ้าผลิตเองเนี่ยต้องมีแผนในเรื่องของการประชาสัมพันธ์และก็การที่จะ ทำให้ประชาชนเนี่ยมีความมั่นใจมากขึ้น